สมาธิภาวนา ของพระสุทธิธรรมรังสีคัมภีร์เมธาจารย์ ลี ธัมมธโร วัดอโศการาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ วิธีทำสมาธิเบื้องต้น ต่อไปนี้จะอธิบายข้อปฏิบัติในทางสมาธิภาวนา ว่าจะต้องทำกันอย่างไร ก่อนที่จะทำกิจเบื้องต้น ให้นั่งคุกเข่าประนมมือ ด้วยความตั้งใจ นอบน้อมถึงพระรัตนตรัย แล้วเปล่งวาจาดังต่อไปนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบลงหนหนึ่ง นี้ไหว้พระพุทธ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบลงหนหนึ่ง นี้ไหว้พระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบลงหนหนึ่ง นี้ไหว้พระสงฆ์ ตั้งใจปฏิบัติบูชา ด้วยกายวาจาใจ กล่าวคำนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามหน แล้วปฏิญาณตน ถือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกของตน ที่เรียกว่า พระไตรสรณาคม ต่อจากนั้นให้อธิษฐานใจถึงพระไตรสรณาคมให้มั่นก่อนว่า ข้าพเจ้า ขอถึงพระพุทธเจ้า องค์อรหันต์ ผู้ละกิเลสขาดจากสันดาน กับพระธรรมเจ้า กล่าวคือคำสอนของพระพุทธองค์ที่เป็นปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม ปฏิเวธธรรม กับพระสงฆ์เจ้ากล่าวคือพระโสดา พระสกิทาคา พระอนาคามี พระอรหันต์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกนับถือของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าชีวิตของข้าพเจ้านี้แหละ ต่อจากนั้น ให้เจตนาวิรัตละเว้นในส่วนองค์ศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตามภูมิของตนที่ตนสามารถจะรักษาได้ เมื่อทำความบริสุทธิ์ของตนด้วยกายวาจาใจ ต่อคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า แล้วกราบลงสามหน แล้วจึงค่อยนั่งราบลง ประนมมือไหว้ ทำใจให้เที่ยง แล้วเจริญพรหมวิหารสี่ ถ้าแผ่ไปไม่เจาะจงเรียกว่า อัปปมัญญาพรหมวิหาร คือ เมตตา คือจิตคิดเมตตารักใคร่ ปรารถนาให้ตนและสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากัน กรุณา คือจิตคิดกรุณา เอ็นดู สงสารตนและคนอื่น มุทิตา คือจิตอ่อนน้อม พลอยยินดีในกุศลของตนและคนอื่น อุเบกขา คือจิตคิดวางเฉยในสิ่งที่ควรปล่อยวาง สิ่งที่ให้เรารู้ต่างๆที่ จิตให้สบายๆไม่ยึดติด ไม่สมมุติจิตของตนเองว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ายังสมมุติตนเองอยู่ตราบใด ก็เป็นอวิชชาอยู่ตราบนั้น ผู้รู้ได้โดยอาการอย่างนี้ ก็จะกลายเป็นโลกุตระขึ้นในตน จะเป็นบุญกุศลอย่างประเสริฐสุด ในฐานะที่เป็นมนุษย์ พุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า ถ้าจะสรุปให้สั้นเข้าแล้ว หลักในการปฏิบัติก็มีดังนี้คือ หนึ่ง กำจัดอารมณ์ที่ชั่วออกจากจิตให้หมด สอง ทำจิตให้อยู่ในอารมณ์ที่ดี สาม อารมณ์ที่ดีต่างๆให้ต้อนเข้าไปรวมอยู่ในจุดอันเดียวกัน เอกคตารมณ์ สี่ พิจารณาอารมณ์หนึ่งนั้น ให้เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์ อนัตตา ไม่ใช่ตัวตน สัตว์ บุคคล ว่างเปล่า ห้า วางอารมณ์ที่ดี และอารมณ์ที่ชั่วไปตามสภาพของอารมณ์ เพราะดีและชั่ว ย่อมอยู่ด้วยกัน มีสภาพเสมอกัน วางจิตไว้ตามสภาพของจิต รู้ไว้ ตามสภาพแห่งรู้ รู้นั้นไม่รู้จักเกิด ไม่รู้จักดับ นั่นแหละ คือสันติธรรม ดีก็รู้ ดีไม่ใช่รู้ รู้ไม่ใช่ดี ชั่วก็รู้ รู้ไม่ใช่ชั่ว ชั่วไม่ใช่รู้ คือ รู้ไม่ติดความรู้ รู้ไม่ติดสิ่งที่รู้ นั่นแหละ คือธรรมชาติธาตุแท้อันบริสุทธิ์ผุดผ่อง เหมือนน้ำที่อยู่บนใบบัว ฉะนั้นจึงเรียกว่า อสังขตธาตุ เป็นธาตุแท้ เมื่อใครทำได้เช่นนี้ ก็จะเห็นของดีพิเศษเกิดขึ้นในใจแห่งตน จะเป็นกุศลวาสนาบารมี ของท่านผู้ปฏิบัติในทางสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน จะได้ผลสองประการดังกล่าวมา คือ โลกียผล ที่จะให้สำเร็จประโยชน์อนามัยของร่างกายแห่งท่าน และคนอื่นๆทั่วๆไป ในสากลโลกนี้ประการหนึ่ง ประการที่สอง จะได้โลกุตตรผล อันเป็นประโยชน์อนามัยในด้านจิตใจของท่าน มีความสุข ความเยือกเย็น และความราบรื่นชื่นบาน ก็จะถึงพระนิพพานเป็นเบื้องหน้า ไม่ต้องเกิด แก่ เจ็บ ตาย ได้อธิบายมาโดยย่อ พอเป็นหัวข้อปฏิบัติ ของท่านพุทธบริษัท ผู้นับถือพระพุทธศาสนา เพื่อให้สำเร็จสันติสุข ในทางพระศาสนาโดยทั่วหน้ากัน การปฏิบัติธรรมให้ประโยชน์สามประการ หนึ่ง เป็นการช่วยตัวเองให้พ้นจากทุกข์ สอง ช่วยผู้อื่นด้วย สาม ช่วยพระศาสนา พระอาจารย์ลี ธัมมธโร วัดอโศการาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ